สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องอบลวดเชื่อมไฟฟ้ารุ่น เอ เอฟ หนึ่งร้อย นะครับ เครื่องอบลวดตัวนี้นะครับ สามารถอบลวดไฟฟ้าลวดธูปเพื่อที่เราจะเอาไปใช้งานในส่วนของงานเชื่อม H-beam I-beam ก็ได้หรือเชื่อมงานเพจก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็นงานอุตสาหกรรม หรือว่าเป็นงานเกี่ยวกับโครงสร้างทั่วไปนะครับ ที่ใช้ ลวดเชื่อมไฟฟ้าในการเชื่อมชิ้นงานนะครับ เครื่อง โอเว่น เอ เอฟ หนึ่งร้อย เนี่ยตัวนี้สามารถอบลวดได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลนะครับ หลักการทำงานง่ายๆนะครับ ด้านล่าง ก็จะมีเป็นสวิตช์ on off นะครับ เปิดปิดเครื่องนะครับ แล้วก็ต่อมา จะมีเป็นไฟ อุณหภูมินะครับ อันนี้เป็นสีเขียวก็คือไฟขณะทำงานนะครับ สีแดง เป็นไฟอุณหภูมิความร้อนในตัวเครื่องนะครับ และส่วนหน้าจอที่เป็นหน้าจอแบบนี้ก็คือเป็นหน้าจอดิจิตอลเนี่ยก็คือเราสามารถปรับอุณหภูมิความร้อนนะครับ ได้ถึง สี่ร้อย องศานะครับสำหรับเครื่องรุ่นนี้นะครับ เครื่องรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ นะครับ ก็คือเป็นไฟบ้านสามารถ ใช้ไฟบ้านหรือเสียบปลั๊กไฟ สองร้อยยี่สิบ ได้เลยนะครับ ส่วนด้านในนะครับ เปิดออกมานะครับ ก็จะมี ชั้น ทั้งหมด สาม ชั้นนะครับ ก็คือ ไว้สำหรับวางลวดเชื่อมไฟฟ้านะครับ ที่มีความชื้นแล้วนะครับ ซึ่งเราจะมาอบเพื่อให้ไล่ความชื้นที่ตัวลวดไฟฟ้ากันนะครับ หรือว่าอีกอันนึงก็คือ เป็นลวดธูปนั่นเองนะครับ ต่อมามาดูวิธีการทำงานของ ระบบนะครับของตัวถังอบลวด เอ เอฟ หนึ่งร้อย นะครับ อันดับแรกนะครับก็คือเป็นสวิตช์ on off นะครับ พอเปิดปุ๊บจะมีไฟสีแดงโชว์ก็คือเป็นไฟอุณหภูมิความร้อน ของตัวด้านในของตัวถังนะครับ เอ เอฟ หนึ่งร้อย นะครับ ว่าอุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ สมมติว่าเราเปิดมาปุ๊บเนี่ย อุณหภูมิด้านในของตัว เอ เอฟ หนึ่งร้อย เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม องศานะครับ ก็คืออุณหภูมิด้านในนะครับ ขณะที่ยังไม่ได้ใช้งานนะครับ หรือว่าเราใช้งานไปแล้วนะครับ ต่อมาเนี่ยเรามาเลือกการทำงานว่าเราจะตั้งอุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ของตัวเครื่อง อันดับแรกก็คือผมจะตั้งไว้ที่ หนึ่งร้อย กับห้าสิบนะครับ ก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับในการอบลวดนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราปิดเข้าไปนะครับ เพื่อให้อุณหภูมิความร้อนเนี่ย ความร้อนอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบองศานะครับ พอหนึ่งร้อยห้าสิบองศาปุ๊บตัวนี้ก็จะขึ้นที่หนึ่งร้อยห้าสิบองศา แล้วไฟสีเขียวก็จะตัดขึ้นมาโชว์นะครับ ก็คือเป็นอุณหภูมิความร้อนที่ในถังเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบองศา อันนี้ก็คือเป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจตู้อบลวด เอ เอฟ หนึ่งร้อย นะครับ จะติดต่อทางบริษัทแหลมทองก็ได้นะครับ หรือว่าติดต่อทาง ไลน์ แอดก็ได้นะครับ ซึ่งเราจะขึ้นเป็นช่องทางการติดต่ออยู่นะครับ ขอบคุณครับ